สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับ ทุกๆประเทศเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาว สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ วันนี้ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นคลิปประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2566 นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาอัปเดตหน่อยนะครับ ว่ามีรถตัวไหนมั่งนะครับ ที่เข้ามาใหม่ราคาถูกถูกนะครับ ก็จะเป็นแมสซี่นะครับ เป็นรถแมสซี่นะครับ ยางนี่พี่น้องไม่ต้องพูดถึงเลยยางใหม่ ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ รถสตาร์ทติดง่าย แต่ว่ามีไอหน่อยนะครับ ราคาผมขายนะครับเฉพาะตัวรถนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะครับเพราะมันมาก็ไม่มีอุปกรณ์ ผมขายอยู่ 65,000นะครับ พี่น้อง 65,000 เท่านั้นเองนะครับ 65,000 ยางหลังนี่ยางใหม่นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ พี่น้องยางหน้าก็ใหม่นะครับ หรือ พี่น้องอยากได้แต่ยางผมก็ขายนะครับ คู่ละ เส้นละ 23,000นะครับ พร้อมกระทะไปเลย 23,000 พร้อมกระทะนะครับ ยางหน้านี่คู่ละ10,000นะครับ พร้อมกระทะเลยนะครับ เอาเลย นะครับ
ไปทางไหนนี่
ก็เล่นนี่เลย
เกียร์หนึ่งไปทางไหน
เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทแล้วก็จะลองวิ่งให้ดู รถทำงานรถวิ่งได้ปกติ นะครับ รถวิ่งทำงานได้ปกติ สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ พี่น้อง เครื่องมีไออยู่นะครับ ยางนี่ยางไม่ต้องพูดถึงยางใหม่นะครับ พี่น้องอยากได้เป็นคันผมก็ขายนะครับ อยากได้แต่ยางผมก็ขาย อยากได้แต่ท้ายผมก็ขายนะครับ จะเอาชิ้นไหนสอบถามได้นะครับ ทั้งคัน 65,000นะครับ ก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ พี่น้อง รถสภาพแบบนี้วิ่งแบบนี้นะครับ 65,000นะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ รถรุ่นคุณปู่นะครับ พี่น้อง ก็เอาไปลากเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าไปไถก็ได้ เพราะว่าหางนี่ยกขึ้นปกตินะครับ หางหลังนี่ยกขึ้นปกติ นะครับ 65,000เองครับพี่น้องแต่ว่ายางก็ได้แล้วครับ นะครับสอบถามได้นะครับพี่น้องสอบถามได้พี่น้องอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สอบถามได้จะให้ไปส่งก็สอบถามได้นะครับรถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกองทองนะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ จะแยกชิ้นส่วนผมก็แยกนะครับหรือจะเอาเป็นคัน ผมก็ขาย นะครับสภาพก็แบบนี้เลยนะครับเครื่องมีไอหน่อยนะครับเครื่องมีไอนะครับ คุยกันตรงๆยางสวยทั้ง4เส้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราอยากให้มันเลี้ยวได้คล่องกว่านี้ก็คือเราแค่แก้ระบบ ไอตัวปั่น power แค่นั้นเองครับ ผมดูแล้วปั่น power น่าจะแรงอัดมันน่าจะน้อยมันก็เลยทำให้เวลาเราเลี้ยวนี่เลี้ยวยากไปนิดนึง นะครับแต่ว่า เครื่องอะไรสตาร์ทปกตินะครับ นะครับลดราคานี้ นะครับพี่น้อง 65,000 นะครับ พี่น้องก็สอบถามได้นะครับ มันมาแต่ตัวรถนะครับมันไม่มีอุปกรณ์มานะครับพี่น้องสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดู รายการอื่นบ้าง นะครับว่ารถไถรถแทรกเตอร์คันไหนที่มันยังเหลืออยู่นะครับ ก็ มิตซูนะครับมิตซูนี่ ติดจองอยู่นะครับติดจองแล้วนะครับ ส่วน34แรงนะครับ34แรง ยังไม่มีเจ้าของนะครับ 158,000 บาท นะครับ ส่วนเยนมาที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ 158,000 บาทเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ L4018 นะครับคันนี้นี่ ก็ยัง ว่างอยู่นะครับคันนี้นี่ ฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้ก็ น่าจะ รอเล่มหน่อยนะครับถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์มันจัดได้เต็มนะครับผมขายอยู่ 338,000 บาทพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นก็มีใบดันมีผานพวนมีโรตารี่นะครับให้3ชิ้นเลยรถจดทะเบียนปี61สภาพนี่อยู่ประมาณ 85% เลยนะครับสภาพรถนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนิ่มด้วยนะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามได้นะครับหรือจะเป็น L1 27 แรงนะครับ L1 27 แรงคันนี้นี่ ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ 98,000 นะครับมีผานพวนให้นะครับสำหรับ L1 นะครับ ส่วน 45 แรงคันนี้นะครับติดจองแล้วนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็รอแค่ผมโอนรถแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ส่วนวัน พรุ่งนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้นี่มีรถแทรกเตอร์เข้ามาเพิ่มเติมอีก1คันนะครับก็จะเป็น49แรงนะครับอาจไม่แน่อาจจะมี49แรงมาเพิ่ม2คันก็ได้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่หารถแทรกเตอร์อยู่นะครับก็ฝากติดตามไปด้วยที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับรถไถราคาถูกนะครับ ล้อกันจมนะครับล้อกันจมก็ยังมีเหลืออยู่ประมาณ10คู่นะครับ ทั้งหมดมา18คู่นะครับพี่น้องว่างก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับมาเลือกเอานะครับตัวไหนที่ มันบี้ทางร้านก็เริ่มปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วนะครับก็มาเลือกเอาตัวที่แก้ไขแล้วไปใช้งานนะครับสำหรับล้อกันจมนะครับสำหรับล้อกันจม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องท่านไหน นะครับ ที่อยากได้รถแทรกเตอร์นะครับแล้ว พี่น้อง เงินไม่พอนะครับก็จัดไฟแนนซ์เพิ่มได้หรือพี่น้องท่านไหนมีรถเก่าไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาตีเทิร์นได้นะครับมาตีเทิร์นได้ ทุกรถทุกรุ่นเลยนะครับทางร้านยินดี ให้คำปรึกษายินดี คุยข้อแลกเปลี่ยนนะครับเราก็มาคุยกันนะครับรถอีแตนก็มีอยู่นะครับรถอีแตนอยู่ด้านหลังนู้นกำลังทำสีอยู่พอดีช่วงนี้ฝนตกก็เลยต้องจอดพักก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ท้องฟ้ามีแดดเราถึงจะ ค่อยลงมือนะครับส่วน อีแตนอีกคันหนึ่ง จะเป็นอีแตนซิ่งมินินะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกวันหลังนะครับ ส่วนวันนี้นี่เรามาดูรถแทรกเตอร์ นะครับรถแทรกเตอร์ กันก่อนนะครับแล้วก็ล้อพายนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้พิจารณาด้วยนะครับ รถของร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ มีเข้ามีออกทุกวัน พี่น้องชอบคันไหนสนใจคันไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ มีรถเก่าไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาตีเทิร์นได้นะครับ มีรถไถเดินตามอยากได้ รถไถนั่งขับ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่น้องทุกกรณีนะครับ หรือว่าพี่น้องมีเงินอยู่100,000อยากได้รถราคา200,000 300,000ก็คุยกันได้นะครับ ที่เหลือผมก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ ก็ฝากพี่น้องพิจารณาด้วยนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ